ท่านผู้ชม วันนี้เปียวก็จะกินอาหารเช้าเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น กล้วยไข่นะคะเปียวซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะค่ะ สีสันแตกต่างกันมากเลยค่ะ สีเหลืองกับสีขาว แล้วก็เป็น ธัญพืชทั่วไปอะค่ะ เมล็ดเซีย แล้วก็เมล็ดกัญชง แล้วก็ลูก แครนเบอร์รี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูก ซีบักตอน หรือฮาฟตอนนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นลูกบลูเบอร์รี่ค่ะไปแช่ช่องแข็งไว้ แล้วก็จะเป็นเมล็ดทับทิมค่ะ นี่ค่ะ เมล็ดทับทิมแช่แข็งนะคะ ของพวกนี้เขาต้องฟ้าวกินให้หมดก่อน3 เดือนหรือ 6 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะ วิตามินทางอาหารจะสารอาหารจะหมดไปค่ะ อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่เปียวเก็บมาจากสวน หน้าบ้านเปียวค่ะเปียวปลูกไว้ นี่แหละค่ะ แล้วเปียวก็จะเอา น้ำนมธัญพืชเทลงไป จนเขาละลายนะคะ เปียวจังกินนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วเนาะค่ะเปรี้ยวกะ มาทำงาน เหมือนปกติทั่วไปเนาะค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้อาทิตย์นี้เปรี้ยวก็เฮ็ดงานหน่อยลงแน่นะคะ เนื่องจากว่าสุขภาพก็ขึ้นๆลงๆเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงที่ฤดู ปรับเปลี่ยนนะคะ เข้าฤดูใบไม้ผลิหรือว่าจะเข้าฤดูร้อน เปรี้ยวจะ มีผลกับร่างกายของเปรี้ยวนะคะ จะแบบจะเหนื่อยง่ายแล้วก็ จะบ่ค่อยมีแรงนะคะเปรี้ยวก็เลยแบบทำงานน้อยลงแล้วก็พยายามพักผ่อนนะคะแล้วก็ เปรี้ยวซักผ้าอยู่บ้านแล้วคล้ายๆกับว่า เปรี้ยวนอนบ่เป็นเวลานะแม่ค่ะอันเที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าค่าน้ำค่าไฟถูกโดยเฉพาะวันหยุดนะคะเปรี้ยวก็จะฟ้าวเร่งซักนั่นแหละค่ะ เปรี้ยวไปซาอย่าได้ถือสาเด้อค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวเสมอมา ทุกๆคอมเมนต์เปรี้ยวได้อ่านนะคะถ้าซาหรือว่าไปหาไผทักทายไผซาก็อย่าได้ถือสาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ในปี 2017 เนาะค่ะช่วงเดือนเมษา เปรี้ยวก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังอันใหม่เนาะค่ะที่เปรี้ยวซื้อ แล้วสุขภาพร่างกายของเปรี้ยวก็เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็เปรี้ยวเหนื่อยง่ายแล้วก็ผมเปรี้ยวโลนน้ำนะคะพี่น้องโลนจนแบบสิหมดหัวนะคะโลนหลายแล้วก็หน้าผากตรงเนี้ยค่ะ เถิกเป็นเดินเป็นเดินอยู่ค่ะแล้วก็บ่มีแฮงคือจังแกล้งเลยค่ะคือจังทำท่าเนี่ยค่ะ ย่างไปได้แป๊บนึงก็เมื่อยนะคะ พี่น้องรู้บ่ว่าเปรี้ยวต้องต่อสู้กับสุขภาพตัวเองเปรี้ยวต้องต่อสู้กับการทำงาน เปรี้ยวห่วงหน้าพะวงหลังแล้วก็คิวลูกค้าก็จองยาวจั่งซี้นะคะแล้วก็ คนอยู่นี่นะคะเรา จะบ่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ผู้ใดฟังโดยเฉพาะ เมืองเล็กนะคะถ้าผู้ใดรู้เรื่องเราเรื่องก็จะไปไกลไปยาวจั่งซี้นะคะมันก็จะมีผลกับธุรกิจของตัวเองด้วยจั่งซี้นะคะ ในตอนนั้นเนาะค่ะเปรี้ยวก็สุขภาพแย่มากเปรี้ยว บ่เป็นแค่เฉพาะไทรอยด์นะคะ เปรี้ยวเป็นแม้กระทั่ง โรคภูมิแพ้ที่เปรี้ยวเคยเป็นนะคะเปรี้ยวเป็นหนักแล้วก็เปรี้ยวแพ้หลายสิ่งหลายอย่างเปรี้ยวก็เลย ไปปรึกษากับคุณหมอนะคะว่า เป็นเพราะอิหยังเป็นหยังเปรี้ยวถึงแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เปรี้ยวแพ้แม้กระทั่งแสงแดดนะคะ แล้วก็ผิวพรรณของเปรี้ยวนะคะแห้งเสร็จแล้วก็ เปรี้ยวเป็นคนอาบน้ำบ่อยพร้อมนะคะ เช้ากับแลงจั่งซี้นะคะถ้าหน้าร้อนเปรี้ยวก็จะอาบ3รอบจั่งซี้นะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าอย่าอาบน้ำหลายผิวเปรี้ยวแห้งแรงนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ไปตรวจ เกี่ยวกับ เปรี้ยวแพ้อิหยังแหน่ในร่างกายนะคะเปรี้ยวก็ส่งไปตรวจหลากหลายโรคนะคะ เปรี้ยวมี ปัญหาแม้กระทั่งคล้ายๆว่าอาหารการกินที่เปรี้ยวเคยกินนะคะ กุ้งที่เปรี้ยวเคยกินนะคะพี่น้อง มันจะมี สารบางอย่างนะคะที่เขาโรยไว้ตัวกุ้งนะคะเพื่อที่จะให้กุ้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาจาก เอเชียให้คงความ สดแล้วก็ให้คงความ ใหม่อิหยังซี้นะคะเปรี้ยวก็บ่รู้ว่าสารอิหยังคุณหมอบอกว่าสารตรงนั้นน่ะเปรี้ยวอาจจะแพ้ พี่น้องคิดเบิ่งเนาะกันนะคะในช่วงนั้น เปรี้ยวต้องงดกินอาหารมาจากเอเชีย เปรี้ยวกินแต่ อาหารที่แบบว่าเปรี้ยวบ่มักนะคะ คือแรกๆนะ เปรี้ยวบ่รู้หรอกค่ะว่าอาหารมีผลกับตัวเองเปรี้ยวไปหาคุณหมอเนาะค่ะ คุณหมอเปรี้ยวถามคุณหมอว่าเปรี้ยวสามารถกินอาหารได้ทุกอย่างบ่คะ คุณหมอบอกว่ากินได้กินได้ทุกอย่างเลย แต่เปรี้ยวคิดว่ามันคงเป็นไปบ่ได้เปรี้ยวก็เลยมาหาในอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นหยังเปรี้ยวจังมา หาข้อมูลเกี่ยวกับโรคภัยแม่นบ่คะเนื่องจากว่า เปรี้ยวบ่อยากกินยานะคะยาที่เปรี้ยวกินมีผลกับเปรี้ยวมากนะคะยาที่เปรี้ยวกินเปรี้ยวกินหลายเม็ดนะคะกินเช้ากลางวันแลงหอบนึงนะคะกำมือนึงค่ะแล้วมันหลายมันมีผลแล้วเฮ็ดให้ฮอร์โมนในร่างกาย เปลี่ยนแปลงนะคะยาบางตัว มันบ่ได้เหมาะกับเราเสมอไปนะคะ แล้วพอเปรี้ยวกินเปรี้ยวก็จะมีผลหลายอย่างนะคะ ก็เข้าห้องน้ำบ่อยแน่ แล้วก็นอนบ่ค่อยหลับแล้วก็จะตื่นบ่อยแล้วก็ ยาถ้ากินเยอะเกินไปฮอร์โมนมันก็เยอะจั่งซี้นะคะ แล้วมันดันลูกตาเปรี้ยวออกมานะคะเป็นตาโปนแล้วก็ตาเขนะคะ ในช่วงนั้นเปรี้ยวรู้สึกแย่มากค่ะแล้วคุณหมอบอกว่า ถ้าบ่ดีขึ้นคุณหมอจะผ่าตัดลำคอเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวบ่อยากผ่าตัดอยู่ในลำคอเขาจะ มีผลควบคุมฮอร์โมนร่างกายเฮาแล้วก็ระบบ นะ ระบบต่างๆเลือดลมจังซี่นะคะนั่นแหละค่ะเลยมีผลกับร่างกายของเฮาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าแต่ละคน เอฟเฟกต์ของร่างกายต่างกันแล้วก็โรคภัย ที่เฮาเป็นนะคะถ้าเฮาดูแลบ่ดีจะมีโรคแทรกซ้อน 1. หัวใจโต 2. ความดัน 3. ก็จะเป็นโรคต่างๆตามมานะคะ เปรียวย้านมากเลยพี่น้องเปรียวย้านที่สุดคือเปรียวย้านเปรียวตายก่อนเปรียว จะได้สบายพี่น้องเปรียวบ่ทันได้สบายชีวิตของเปรียวอย่างที่บอกมาเนาะค่ะเปรียวบ่มีแฮงที่จะต่อสู้กับอีหยัง เปรียวนอนอยู่เปรียวเมื่อยนะคะพี่น้องเปรียวหายใจคือจังคนบ่มีแฮงคือจังคนสิตายนะคะ หายใจรวยรินที่เขาเว้าถึงนะคะเปรียวสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่าง นี่หรือที่เขาเรียกว่าคนใกล้ตาย ในตอนนั้นชีวิตของเปรียว เปรียวห่วงที่สุดคือพ่อกับแม่เว้าก็เว้าซะ ห่วงพ่อกับแม่เหมือนเดิมเพิ่นสิอยู่จั่งใดเปรียวลำบากมาโดนนะคะเปรียวเพิ่งจะสบายเพิ่งจะ เลยจะได้ลองรู้สึกกับคำว่าสบายแต่เปรียวก็มาล้มป่วยกะทันหัน แล้วบริษัทเปรียวสิเป็นจั่งใดเปรียวคิดแบบนี้นะคะเปรียวคิดมาก เปรียวบอกตรงๆในช่วงนั้นค่ะทั้งคนใกล้ตายทั้งเป็น แบบสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ รู้สึกเหมือนกับแบบ ฉันสิเฮ็ดจั่งใดดีฉันสิไปต่อแบบใดคือมืดแปดด้านนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เปรียวมีเลยนะคะพี่น้องแฟนเปรียว กุมมือเฮาแบบบ่หลับบ่นอน มาคอยตรวจเช็คร่างกายมาคอยให้ยาเปรียวทุก4 ชั่วโมง พี่น้อง เปรียวอยากให้นะแม่ค่ะแบบว่า แฟนดูแลดีมากแล้วแบบ คืออยู่นี่เฮาไปหาหมอบ่ได้เหมือนอยู่เมืองไทยนะคะคือเฮาคุยกับหมอทางอีเมลนะแม่ค่ะต้อง แฟนเพิ่นก็เช็คตรวจสุขภาพเปรียววัดทุกอุณหภูมิ เพิ่นเฮ็ดคือเป็นหมอนะแม่ค่ะพี่น้อง เปรียวบ่คิดบ่ฝันว่า คนแบบเปรียวจะมีคนฮักแพงแล้วก็ดูแลเปรียวดีขนาดนี้จังซี้นะแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็ มาเปลี่ยนอาหารการกินเปรียวเพิ่นก็ไปศึกษา อาหารผักผลไม้อิหยังที่ดีสำหรับคนเป็นไทรอยด์ เพิ่นไปหาข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเป็นทั้งหมอเพิ่นเป็นทั้งคนดูแลด้านอาหารให้เปรียวแบบ แล้วเพิ่นพาเปรียวออกย่างพี่น้องรู้บ่ว่า เปรียวก้าวขาบ่ได้นะแม่ค่ะ เปรียวย่างไปครึ่งทางเปรียวฟุบลงแฮงเปรียวบ่มีแล้วเปรียวนั่งร้องไห้ไปว่า ชีวิตฉันบ่เหลืออิหยังอีกแล้ว ชีวิตฉันจบแล้วเปรียวเศร้านะคะ เธอต้องลุกเดิน เธอต้องย่างนะ แล้วเธอแบบเพิ่นบังคับเปรี้ยวนะคะ เพิ่นบ่อยากให้เปรี้ยวอ่อนแอแล้วแบบเพิ่นจูงมือเปรี้ยวย่าง เปรี้ยวเมื่อยเพิ่นก็พักไปตามทางอะพี่น้องเชื่อบ่ย่างไปได้5 นาทีเมื่อยเปรี้ยวหยุดพัก เปรี้ยวออกแดดบ่ได้เลยอะค่ะ ผิวเปรี้ยวร้อนแบบ ปวดแสบปวดร้อนแบบ เปรี้ยวบอกเฮ้ยมันเกิดอิหยังขึ้นกับเฮาแบบ แค่ไทรอยด์เป็นพิษนะคะพี่น้องมันมีผลกับชีวิตเปรี้ยวขนาดนี้ เปรี้ยวย้านแบบแล้วเปรี้ยวก็ท้อแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับเปรี้ยว แล้วบ่ยอมส่ำนั้นนะคะ พี่น้อง เปรี้ยวแพ้แม้กระทั่งยาที่เปรี้ยวหยอดตาเปรี้ยวเป็นภูมิแพ้หลายนะคะ แล้วเปรี้ยวหยอดตา ตาเปรี้ยวก็แห้งนะคะ แล้วเปรี้ยวแพ้หนักหลายเปรี้ยวคันหัวเปรี้ยวแพ้ยาตั้งแต่หัวเปรี้ยวเนี่ยค่ะคันจับไปหม้องใดก็คันผื่นขึ้น ก้นขึ้นไปหมดทุกสัดส่วนเกาไปหม้องใดลูบไปหม้องใดก็ผื่นขึ้น เป็นคล้ายๆคือมดมานเปรี้ยวก็บ่รู้นะคะ ช่วงที่หน้าร้อนคนเขาก็ไป semester ไป holiday กันบ่ค่อยมีหมอเหลือนะคะ กว่าจะพบหมอได้พี่น้อง แบบเป็นอีหยังที่ทรมานมากไปต้องนอนอยู่กับอาการแบบนั้นนะคะอยู่นี่เขาจะถามอาการเฮาถ้าเฮาบ่เป็นหนักแฮงๆเขาจะบ่ให้เฮามาน่ะแหมค่ะ แล้วเขาก็จะแบบให้เฮาคุยจั่งซี้นะคะ คือผู้ป่วยเขาหลายมากพออยู่แล้ว แล้วเขาก็ หมอน้อยนะคะบอกง่ายๆเป็นเมืองน้อยเนาะค่ะ พี่น้องก็ไปจะได้ไปหาหมอไปอยู่ในสภาพจั่งซั้นล่ะค่ะ เป็นมื้อสองมื้อค่ะว่าเฮาเป็นบ่แล้วพอเปรี้ยวไปพี่น้องหมอก็เลยให้เปรี้ยว กินยาที่แบบว่าเอาไปใส่ไว้ใต้ลิ้นนะคะเปรี้ยวก็บ่รู้ว่ายาอิหยัง ภูมิแพ้เปรี้ยวก็ดีขึ้น แล้วก็ ยาที่เปรี้ยวแพ้เปรี้ยวก็จำบ่ได้นะคะ ว่าเป็นยาอิหยัง เปรี้ยวก็ดีขึ้นนะคะ แต่เปรี้ยวต้องต่อสู้หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง มาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าชีวิตเปรี้ยวเป็นจั่งใดแน่ พี่น้องขาฟังถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะว่าชีวิตของเฮามีคุณค่ามากกว่าที่เฮาคิดค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยว สวัสดีค่ะ